ประกาศประกาศเด้อ อันนี้คือเสียงจากพ่อบ้านเด้อพี่น้องปองปายเด้อลูกหลานบ้านเฮาเด้ออันซุ่มมันลักลอยไปอันดินไผดินไฮโลระวังให้ดีเด้ออย่าให้จับใดเด้อละตอนห่ำเด้อละบอกไว้เด้อฮู้จักแน่แม่อย่าพากันไปหาดินแนวมันมีแมนนั่นเอ้อเด็กน้อยซุมนี้
มักซองเลยนี่
อย่าเฮอได้อย่าเฮอกูได้เห็นเด้ออันนี้เสียงจากพ่อบ้านเด้อลูกหลานเอ้ยจื้อเอาเด้อ
กูจับ
โอ้
เอ้เนาะ
โอ้เต็มตีน
กูปวดเยี่ยวว่ะ
ถึกตีนเด้อ
โอ้นี่กูพูดให้ว่ะ
เป็นอะไร
ไว้อยู่เสียวนี่นะ
ไปเฮ็ดท่าอะไร
พาไปหาหมอแน่ไว้อยู่บนนี้นะไว้มันเป็นแนวใดหมอเหรอเลิกบอกแป๊บนะพาไปหาหมอพระเศร้าลบมาเฮินพระเจ็บ มึงว่ามันเป็นแนวใดเพื่อน
จักแล้วก็พามันไปหมอเบิ่งแล้ว
มันสิเศร้าบ่เพื่อน
เอาก็ลองเบิ่งแล้ว
ไปซะเพื่อนพามันไป
ไปไป
เขาหมออยู่อยู่บ่
เราอยู่ป่ามอน
ครับ
ไม่ทุ่มตัวพากันไปเลยเด็ก
ถามพ่อหมอจะมันเป็นเพลอ
มันไปเอ็ดเผลอมาฮะไปหาดอกไม้เท่นคูมาเด้อดอกไม้เท่นคูกับขี้นกย่างรู้จักขี้นก
พี่นงยางพอหมอ
เออเด็กน้อยถึงมีรู้จักขี้นกย่างนะป้าโหเนาะมาเนี้ยเบิ่งขี้นกย่างไปไม่เอามาเดี๋ยวกูหาให้เบิ่ง โอ้แม่นเพนเลยจูก็มีได้มีมานะขี้นกย่างก็ไปหามาแหละเทนกันเนี่ยมาเอาน้องกูนี่นี่เทนนี่ เออไปหาขี้นกย่างกับดอกไม้มากับทรงก็ได้เชื้อก็ได้ของมันนะของผู้มันเจ็บห่ำนะเด้อไปหามาเอาเอาเทศเอาเทศไปเอาดอกไม้มากับขี้นกย่างซื้อหันเด้อไปไปหามา
บ่พ่อหมอนี่
โอ้ในนี้ก็เทวดาก็เยอะรับนะในนี้นะไอ้ก้อนนี้มีได้บ่อันขี้นกย่างฮะ
ได้ส่ำนี้ล่ะพ่อหมอเอ้ย
เออเทวดามีลงแล้วในนี้เสหามาไหมหามาไหม
ส่ำนี้เด้พ่อหมอ พอได้อยู่บ่
โย่ซ้ำนี้ก็โอ้ขาน้ำมันก็แพงเด้กูมือนี่ฮะเทวดาขี่น้ำขี่รถก็เดินน้ำมันนะโอ้เนี่ยเนาะอีกจังน้อยเอาอีกจังน้อย
ส่ำนี้เด้พ่อหมอ
เออคือในนี้เถอะปานตาเห็นคันว่าหมอก็ดีได้นะเอามาเบิ้งดูบาดนี้เจ้าว่าละพอได้อยู่คันแบบนี้เบิ่งเด้อเดี๋ยวพอหมอละเบิ้งเฮอมันเป็นไปเลย มันเจ็บ เจ็บเพื่อวะ
มันเจ็บหำพ่อหมอ
โอ้เจ็บหำเนาะมาอายุจักปีแล้วบักอันนี้
โอ้ยวังเศร้าแล้วมาพ่อหมอนี่
เศร้ากว่าปีเลยยังเหี่ยวเหชะบนอนอยู่บ่เดี๋ยวนี้
อันเด้เขาเอาแล้วมันเป็นเหี่ยวทั่วทีป
<laughs> โอ้ บักอันนี้เป็นเหนียวมีเป็นทีเป็นทางนะเจ็บหำเนาะโอ้
แม่นพ่อหมอ
มันไปเหนียวเสื่อนห่อหางเขา อันนี้นะปันตาเห็นบุแหละอืมคันได้รุ่นนี้นะปันตาเห็นมันไปเหนียวเสื้อห่อหางเขา อืมไม่เหนียวอืมไปแก้สิแกก็เศร้าไปเบาะไปอ้อนไปย่อมเพิ่นก็เศร้ามีได้ยะทำไมเดียวซื้อเนาะเอาไปในนั้นละไปแก้คิดว่าทำมันไม่เหนียวเชื่อหรือทรง
ส่ง
โอ้ทรงสมพอยังเป็นเหนียวเด้อเอาเอาไปไปไปแก้แต่งขันห้าไปมีได้ยะแต่งขันห้าไปแล้วก็ไปอ้อนไปย่อมมาเสียอันมองไปเหนียวเธอนะคำไปเหนียวตัวถีบเนาะโอ้
มึงเอาไปขอขมาเขาซิ
อีหลีบ่
สาธุเด้อให้ขอขมาลาโทษ ข้าขออ้อนขอยอมเด้อ
ความเจ็บให้หายไป อันใหญ่ๆยังอยู่คือเก่าเด้อ。